สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็กๆของผม และคลิปนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Mode Tower เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาเทรด Engineer นะ Engineer ในเกมนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่คนในเซิร์ฟอยากจะได้กันมาก เดี๋ยวแป๊บดูก่อนมีใครเสนอ Engineer ปะตอนนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟเทรดนะครับ หรือเขาเรียกกันตลาดเทรดนะ เป็นเวลาน่าจะตีสามตีสี่อะคุณผู้ชม เพราะว่าเวลาเช้าเช้าเนี่ย คนไทยผมจะไม่แลกนะ ไม่แลกกับคนไทยเด็ดขาด มันกดราคายับนะครับ คนไทยถ้าเราไปแลกอาจจะเสียไป สิบสอง แดงได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเทรดกับเซิร์ฟนอกจะได้ถูกกว่าแค่ แปด แดงแค่นั้นแหละ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้ ยู ที ซี เทรดนะ มันจะได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ ผมก็เอา ยู ที ซี มา แปด ตัว แล้วก็เอา ยู ที เอส อีก หนึ่ง ตัวนะครับ กันเหนียว แต่ตอนนี้มันยังไม่มีใครเสนอ Engineer เลยนะ ส่วนใหญ่นะครับ เวลาเขาเอา Engineer มาเสนอเนี่ย เราไปเทรดเราจะโดนกดราคายับนะครับ เพราะงั้นถ้าเขาเสนอเราก็ไม่ต้องไปสนองนะครับ เรารอดีกว่านะ เดี๋ยวเราหาประกาศเองจะดีกว่านะครับ ผมแนะนำถ้าเราประกาศเองเนี่ยเราจะได้ในราคาที่เรารับไหว แต่ถ้าเกิดว่าเขาเสนอแล้วเราไปคุยกับเขาเนี่ย เราจะโดนกดยับเลย โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็มีคนสนใจมาเทรดกับผมแล้วนะ ผมเสนอไป แปด ยู ที ซี นะครับ จริงๆเรามี เจ็ด ยู ที ซี เนี่ยก็จะทำได้ แต่ผมจะบอกกลยุทธ์เล็กน้อยนะ ถ้ามาแบบนี้แล้วเรากดเขียวเลยเนี่ย เขาจะรู้นะครับว่าเราต้องการมาก อันนี้โชว์ไปก่อนนะครับ ผมจะโชว์ไปแล้วก็กด cancel นะครับ อันนี้เขาเอา Engineer Signature มานะ ไม่ไหวนะครับ Signature จะเอามาแลกอ่ะ มันไม่ไหว เรากดยกเลิกไปเลย จะได้รู้นะครับว่าเราไม่ได้ต้องการขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเขียวใส่เงี้ย เขาจะรู้ว่าเราต้องการนะ อาจจะโดนหนักกว่าเดิมนะครับ เนี่ยเห็นไหม อันนี้เขาเทรดกลับมาแล้ว เอา Engineer มาเสนออีกแล้วนะครับ <laughs> มีด่าผมด้วยนะ บอกว่าหยุดปิดเทรดใส่หน้าเขาได้แล้ว โอเค ตามนั้น เรามาคุยธุรกิจกันต่อ เออ แต่ผมก็จะเสนอไปนะครับ ผมจ่ายไม่ไหวสำหรับ Signature โดยส่วนตัวผมนะ ตัว Signature มันก็เหมือนตัวธรรมดานี่แหละ มันแค่เท่นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมผมจะไม่เทรดไอ้พวก Signature นะครับ เพราะว่าเราไปเอาลายเซ็นใครไม่รู้มาเล่น ไม่ใช่ลายเซ็นเราด้วยซ้ำ ผมจะไม่แบกชื่อคนอื่นนะครับ เอาตัวปกติดีกว่านะ ก็เสนอไปเลย แปด ยู ที ซี ดิวปะอ่ะเขาเขียวมาแล้วเห็นไหม เห็นปะแบบนี้เราเขียวกลับได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเขียวใส่เขาก่อนเนี่ย เขาจะรู้ว่าเราต้องการ Engineer มาก ไอตัวนี้นี่เรื่องมันเยอะนะครับ Engineer เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ได้มาในราคา แปด ยู ที ซี ถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มนะ
Okay.
จริงๆมี เจ็ด ยู ที ซี บวกกับของเล็กน้อย ก็น่าจะหา Engineer ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ ยู ที ซี ราคาแรงมาก สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ยากอะไร เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยว่ากันใหม่ เดี๋ยวจะแลกตัวอะไรก็ติดตามแล้วกัน สำหรับคนที่เข้ามาชมใหม่ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิป วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย